สวัสดีครับท่านผู้ชม เจ้าชายเกษตรจะพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัด พิษณุโลก เป็นรอยต่อกันพอดีเลยกับจังหวัดพิจิตร ที่นี่เขาเรียกว่าวัง เทวา ท่านผู้ชมครับเป็น รอยต่อจริงๆครับ อันนี้สากเหล็กนะครับที่คุณเห็น เราหวนหันกลับมาทางนี้ครับท่านผู้ชมครับ พิจิตรครับ เสานี้เลยนะครับ คุณครูตอนนี้เป็นคนสองจังหวัดเลยใช่ไหมครับ
ครับผมนี่พี่โลกครับ
ตรงนี้พิษณุโลกนะครับ <laughs> แล้วพิจิตรนะครับคุณครูครับ อันนี้นะครับ <laughs> ฝั่งนี้ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่พิจิตรนะครับคุณครูอยู่พิจิตร คุณครูวิชัยโพขำอยู่พิจิตรแต่คุณครูชัยอยู่พิษณุโลกนะครับ ทั้งสองคนตอนนี้ยืนคุยทั้งสองจังหวัดนะครับเนี่ย
ชัยสายสุวรรณ
ครับ
เราสองคนเรา อยู่คนละจังหวัดกัน
คุยข้ามจังหวัดครับ <laughs> คุยข้ามจังหวัดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่หมุดอยู่นี่นะฮะ นี่ดูหมุดหน่อยยืนยันหน่อย เห็นไหมครับ นี่เลย คุณครูชัยสายสุวรรณอยู่พิษณุโลก คุณครูวิชัยโพขำอยู่พิจิตรครับสากเหล็กกับเนินมะปรางนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ยืนยันตัวตนนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่แหละคือความสุข เสาไฟที่สง่างามนะครับท่านผู้ชมครับ เสาไฟนี้ เป็นเสาไฟที่ สง่างามมาก เสาไฟมีศิลปะนะครับท่านผู้ชมครับ ครูวิชัยโพขำกับครูชัยนะครับ ก็เป็นครูศิลปะด้วยกันทั้งสองท่านเกษียณทั้งสองท่านนะครับ ส่วนครูวิชัยโพขำนี่เป็นศิลปะลายเส้นและก็ฝีมือเทียบเท่าระดับประเทศเลยทีเดียวครับ ส่วนครูชัยสายสุวรรณนี่เป็น คุณครูที่สายปั้นนะครับ ถ้าเลยมาอาจ จะไม่ถึง เพราะมันเลยระยะมัน 20 เมตร
บอกนี่ คือตอนนั้นมันมีตามร่องตามอะไรนะทีนี้ก็มีชาวบ้าน
มีคนจะมาจับ
มาลุยกลางคืนเนี่ยดึกดื่นกลางคืนมากัน ก็เลย ไม่ดีวะ เราก็ไม่รู้ว่าใครเนาะ
ครับ
เราก็เลยขึงไว้ไม่รู้ว่าเขตนี้มีเจ้าของเลยจ้ะ
คือระยะกระสุนพอดี
<laughs>
พอนั่งอยู่บนบังเนี่ยพอดีเลยนะ
ใช่20 เมตรพอดีอ่ะ
มีดถางๆหน่อย มีดก็มีแล้วนี่ถางๆโคนต้น มานี่อันนี้ วันนี้ ให้อาหาร สมาชิก ปลากินพืช
ครับ
ครับเป็นปลากินพืช จะมีพวกที่ไม่กินพืชนี่แอบเข้ามา
ครับ ผู้กินเนื้อ
โอ้โห มาออกลูกออกเต้าเป็น เยอะแยะเลยเนี่ย
ครับ
แอบมา
พวกนี้น่าจะไม่ได้เรียนหนังสือนะครับครับ
ไม่รู้มาจากไหน ต้นยางผมก็ปลูกไว้ ต่อไป ก็จะเป็น ป่ายาง เหมือนที่บอกว่าอะไรปลูกไม้3 อย่างประโยชน์4 อย่างอะไร
ครับ
ไม้ระดับสูง ไม้ที่ขึ้นสูงไม้ที่ ชั้นกลางไม้ พืชไม้ที่เป็นผักเป็นหญ้าอยู่ตามพื้นดินอะไรประมาณนี้เนาะ
ครับ คุณครูทั้งสองท่านนี่นะครับ รักกันกลมเกลียวสมานฉันท์และก็มีความผูกพัน อีกคนหนึ่งเป็นสาย ศิลปะลายเส้นอีกคนหนึ่งเป็นสายศิลปะการปั้น สายศิลปะลายเส้นคือคุณครูวิชัยโพคำสายศิลปะการปั้นก็คือครูชัยสายสุวรรณ ทั้งสองท่านรักกันนะครับ เป็นพี่น้องร่วมโลกและ ความเข้าใจซึ่งกันและกันวันนี้อยู่ที่วังเทวา ซึ่งวังเทวานี่ครูวิชัยให้นิยามว่าคือ เทวดานั่นเอง
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
คุณครูวิชัยก็มีความชอบในการ พัฒนาตนเอง คุณครูชัยก็ชอบในการเกษตรเหมือนกันต่างคนต่างเป็นศิลปะ แล้วก็มาลงตัวกันที่การเลี้ยงหอยนี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่ได้เห็นวันนี้เจ้าชายเกษตรจึงตามติดชีวิตทั้งสองท่านเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นเป็นแบบอย่างนี่หรือที่เขาเรียกว่าผิดเป็นครู
ขึ้นมา ตรงนี้เต็มนะ
ไอ้ตอนปล่อยไม่มีลูกเลย
ไม่มี
เอาเฉพาะตัว
เอาเฉพาะตัว
แสดงว่าไอ้ตัวกดมาเนี่ยไม่ใช่
นั่นน่ะเห็นไหมตัวเล็กอ่ะ นั่นน่ะ มันไม่ช้อนขึ้น
ใช่ไหมรุ่นนี้ไหม
ข้างล่างน่ะนั่นนั่นตัวใหญ่นั่นน่ะตัวเล็กๆมันมีลูกเลย
ตอนปล่อยมีไหม
ไม่มี ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เห็น
นี่แหละครับความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ที่เรียกตัวเองว่าเกษตรพัฒนาและก็ได้พึ่งพาตนเองแต่ที่แน่ๆครับวังเทวาที่นี้ตรงนี้เรียกว่าสมาคมคนชอบหอย หอยที่ถูกเลี้ยงที่ถูกประคบประหงมอยู่ตอนนี้ก็คือหอยเชอรี่สีทอง และก็หอยขมที่มีอยู่ตาม ทั่วไป และหอยพวกนี้ไม่ได้ไปซื้อที่ไหนไปงมมาและก็นำมาเลี้ยงในพื้นที่ของตนเอง เป็นดัชนีชี้วัดว่านี่แหละคือเกษตรที่พัฒนาตัวเองแบบพอเพียงจริงๆและก็ปรับสมดุลให้รู้ว่าธรรมชาติที่ไม่ได้ใช้เคมีเนี่ยมันอยู่ได้อย่างไร
ข้างล่าง ตอนนี้ก็ได้เวลา บ่ายคล้อยแล้วก็จะ ให้เหยื่อปลานะครับอาหารปลาซึ่ง อันนี้ซึ่งเป็นข้าวที่หุงแล้วเหลือนะครับเหลือจาก การใช้ประโยชน์ก็เอามาเป็นอาหารปลาครับเป็นอาหารเสริมครับ
ที่ครูเลี้ยงนี่ มีหอยกี่ชนิดครับ
ตอนนี้ยังอยู่ที่สองชนิดอยู่ครับ เป็นหอยเชอรี่สีทองหรืออะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็มีหอยขม ที่ตัวขนาดนี้เนี่ยเป็น หอยเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้วครับ นะครับแต่สามารถที่จะโตกว่านี้ได้ แต่ว่าขนาดนี้ก็กำลังสวยงามครับกำลังสวยงามกำลังน่ากินเนาะ นะครับเนี่ย นะครับก็จะมีตอนนี้ ยัง ไม่ขยายพันธุ์เท่าที่ควรเพราะว่าเพิ่งลงไป เพิ่งลงไปเมื่อ3 เดือนนะครับ ที่เอามาเนี่ยไม่ได้ มันจะไปหางมเมาอะไรงม แถวคลองแถวอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้ว ก็มีบาง พวกบางคนก็ ก็เอามาฝากมั่งอะไรมั่งนะครับ เอาหอยนะมาฝากเพราะว่ารู้ว่าผมจะอยากได้หอย บางทีเราก็ไปซื้อเขามั่งกิโล2 กิโล แล้วแต่โอกาสที่จะได้มาใช่ไหมครับ นี่ครับน้องหอยผม ชีวิต ต่อไปนี้ก็คงจะ ผูกพันอยู่กับ หอยนี่แหละครับ
ขอขอบคุณคุณพิกก้าจังที่เรียงร้อยบทความ
ต้องช่วยเหลือเรือก่อน
และก็ภาพการตัดต่อได้สมบูรณ์สวยงาม นี่แหละคือวังเทวาของครู หัวใจศิลปะและสมาคม ชมรมคนชอบหอยเจ้าชายเกษตรบอกแล้วนะ บอกแล้วนะ